ครับ สวัสดีครับ กลับพบกันอีกครั้งครับ กับ เปิดแพ็คฟีฟ่าออนไลน์สาม โอเค โอเค ไหนอยู่ไหนวะ ก็อธิบายก่อน คือเป็นเป็นครั้งที่แล้วที่ผมเคยเปิดแพ็คนี้เป็นแพ็คสี่ step เอ้ยห้า step อันนี้เหลือสี่ step ก็ราวๆตีแพ็คหนึ่งพันบาทหนึ่งแสน cash ครับ นี่ก็ห้าร้อยนี่สี่ร้อยห้าสิบเป็น เก้าร้อยห้าสิบนี่อีกสามสิบใช่ไหมอีกยี่สิบเก้าบาท ก็ตีไปเกือบพันครับพันหนึ่งครับ อ่ะเรามา step แรก step แรกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นเงินสามล้านห้าถึงสิบห้าล้านเป็นสุ่มนะครับ โอเค ผมซื้อที่เดียวเลยแล้วกันเนาะ กล่องที่สองได้สามใบได้สุ่มตำนานไทยเบอร์เบสอะไรพวกเนี้ย อู้น่าจะอันนี้น่าหวังจากนี้ได้แล้ว อี ซี สิบ สองใบ E สามสิบ สองใบครับโอ้สี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยว อันนี้เงินสิบห้าล้านสิบห้าล้านได้แหละ ปีสิบหกหนึ่งรายการคืออะไรไม่รู้นะสิบปีสิบหกเข้าไปดู และสุดท้ายครับ ได้สองร้อยล้าน แล้วก็ห้าสิบล้านเป็นสองร้อยห้าสิบล้าน แล้วก็ได้การ์ดสุ่มอันนี้อีกใบหนึ่งแค่นั้นอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ไม่มี มึงจะดีไหมเนี่ย หนึ่งพันบาทเลยนะเว้ย มึงจะดีให้กูไหมน่ะ จะดีไหมแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ ขอเปิดเพลงแป๊บหนึ่งฮะ จะดีไหมเนี่ย มา การ์ด การ์ดสองร้อยห้าสิบ เอ็ม ผมไม่เปิดแล้วกันนะ เพราะมันสองร้อยห้าสิบ เอ็ม อยู่แล้ว ผมขอเปิดนี้แล้วกัน ผมจะได้เต็มสิบห้า เอ็ม ไหม ผมว่าห้าล้านสุดๆอะ สิบสุดๆแม่งให้ผมสี่ล้านห้า สี่ล้านห้าก็หรูแล้วครับ สี่ล้านห้าก็หรูแล้ว มาต่อไป ใบนี้ผมขอไว้สุดท้ายแล้วกัน มาอันนี้ก่อน อ๋อคืออันนี้ใช่ไหมที่มันให้ผมมาจากไอ้สิบห้า เอ็ม อ่ะ ใช่ป่าวะ น่าจะนี้ครับ สิบห้า เอ็ม ที่มันเขียนนักเตะปีสิบหก มั่วป่าวะ ไอแพ็ค step ที่สามอ่ะ ได้ฟิเป้หลุยครับ step ที่สาม ใช่ป่ะ หรือ อันไหนวะ แต่มันก็ต้องอันนี้แหละ มันต้องขึ้น new ใหม่อยู่ข้างบน ก็มีแค่นั้นแหละฮะ เดี๋ยวค่อยเช็คทีว่ามันหายไปไหน อืมเซอร์กิบุตเกตเซอร์กิโอบุตเกต เฮ้ย เบลมาหน่อยเว้ย เบลมาหน่อยเว้ย วีดาวไอ้สัตว์ โอ้โห เมสซี่อันดับสุดท้ายกับวีดาวครับ เฮ้ย การ์ดไว้นะมันหายจริงฮะ แป๊บนึงค่อยมาเปิดนี้ ผมขอขอดูแป๊บนึงเพราะมันต้องได้อะไรแป๊บนึงนะ ปีสองพันสิบหกนักเตะ คืออะไรวะ เสียตั้งสิบห้า เอ็ม ดูอีกที เมื่อกี้ผมเปิดสามสิบใบอ่ะ มันมีสามสิบ อ๋อ ก็คงเป็นอันนั้นแหละที่ผมเปิดไปเนาะ คงใช่ครับ คงใช่ที่ผมได้ฟีเป้หลุยไป เนี่ยที่เด็ด ตำนานไทยสักตัว วีดาว หลอกหลอนกู มันถามว่ามันคุ้มไหม หนึ่งพัน บาท สองร้อยห้าสิบ เอ็ม กับพวกนี้ตีไปประมาณ สี่ร้อย เอ็ม หักภาษีแล้วประมาณ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม หนึ่งพัน บาทผมได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เอ็ม ถามว่าโอเคไหม ก็ ก็ซื้อแพ็คเงินเลยดีกว่าไหมอ่ะ มันยังไม่เอาออกเลยหรือไง มันจะเอาออกเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบ ตอนผมลงคลิปไปมันคงเอาออกไปแล้วแหละ เพราะผมกะจะลงวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ โอเคครับ ไงก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ คิดว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงก็ลอง Comment บอกได้นะ โอเคครับ สวัสดีครับ